คุณเคยรู้สึกไหมว่า วันๆหมดไปอย่างรวดเร็วทำอะไรได้ไม่กี่อย่าง แล้วก็ต้องวนกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แต่ผมอยากจะบอกคุณว่า แม้เวลามีน้อย เราก็พัฒนาตัวเองได้อย่างก้าวกระโดดได้ ถ้าเรารู้จักใช้มันอย่างชาญฉลาด ลองจินตนาการถึงภาพยนตร์ที่เราชื่นชอบ ทุกฉากทุกตอนถูกคัดสรรมาอย่างดี เพื่อส่งมอบเรื่องราวที่ทรงพลัง เวลาในชีวิตเราก็เช่นกัน เลือกฉาก เลือกตอน เลือกกิจกรรมที่จะทำให้เราเติบโตขึ้น อย่าปล่อยให้เวลาไหลผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เริ่มต้นจากการตื่นเช้าขึ้นอีกนิด อ่านหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจสัก 15 นาที ฟังพอดแคสต์พัฒนาตัวเองระหว่างเดินทาง ทำสมาธิก่อนนอนเพื่อทบทวนตัวเองในแต่ละวัน นั่นคือจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ ผมขอย้ำว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ อย่ารอให้มีเวลามากค่อยเริ่มลงมือทำ จงเริ่มทำจากสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำได้ทันทีวันนี้ แล้วคุณจะพบว่าตัวเองเก่งขึ้นในทุกๆวัน เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ทีละเล็กทีละน้อย มองหาโอกาสในการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และที่สำคัญที่สุด อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะความล้มเหลวคือบทเรียนล้ำค่าที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น จำไว้ว่าคุณมีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด จงเชื่อมั่นในตัวเอง และใช้เวลาที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่สุด เพราะทุกวินาทีมีความหมาย จงเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ แล้วมาติดตามเรื่องราวการพัฒนาตัวเองที่น่าสนใจไปพร้อมๆ กันนะครับ